มาสูงค่ะพี่ดาวบันเทิงไลฟ์ตุตกันดังของรายการเสียนไป ลอยจังใหญ่เที่ยงวันหนึ่ง เมื่อได้ปัญหาพิจารณา มีสองข้อ สองโหที่มาทอดใดใครนี้พี่น้องเฮา หนึ่งก็ เอส เอ็น เอ ตับซึกได้แหลงและซึกขางลองเป็นปางตึกกัน หมายสองขาง เค เอ และ TNLA หิมกันกดขาย เย่าก็งากันไว้ กับในเฮาคามาด้วยนะหัวข้อหมายหนึ่งวันดัง ชนีเวฟ อันเป็นข่าวของไต้เหลียงเตรียมโพสต์ต่างไว้ ลาดว่าซึกขางคาดใจพึกพ่อนสอนการซึก เอาละนักกองกลางเสปันเพียบตาตึก เพียวซึกได้เหลียง ดังห่มมาลางตึงสแกงเนจับเหรียญลิ้นเมืองขางเจอในหลายๆที่ ปีนั้นอะไร อำหึงอำนานป่วนมา กูก็เลยต้องความหลักเสียนไปทัดสังไว้ กายหูกายตาคางเขาใน เป็นได้เหลียงเออ กูก็เลยต้องกัน กับนั่นแหละค้างในมันกูไว้ หนึ่งเฮงเก้าปากสี่สิบเจ็ดนั่น ค้าง เอาเมืองได้กว่า วันตั้งนั่นเนี่ยเป็นเมืองใดมันจะเมืองขางค้างเป็นเจ้าคือ อันอยู่ได้เจ้าผ้าเมืองเสียนมีเลยเป็นเจ้าคือเจ้าอยู่จอมคุยจอมลอย การอ่านคุย คุยอ่ะ ยามอยู่ในเขามีดับซึกเขาก่อตั้งขึ้นมาเลยเอาเบื้องได้กว่า เขาสัมพันธ์ว่า เอส เอ็น เอ ได้เหลียงเกียนเขียงเฮียงใหญ่ขึ้นมา ไปกว่าไปมาหนีจากเมืองขางเมืองใดสิไหน กำในได้โลเพียว โลห้ำแบบ กายหูกายตาที่ไหนปันเฮียงเหยี่ยมไรปอกวนใต้เขาอันอยู่ที่เมืองขางตั้งนำเลยทั้งหลาย ปองใจเนื้อเพียนดินเกิดเนื้อจื้อจ่าเสด็จไม่เฮ็ดซึกได้เหลียงได้เหลียงเกียนเคียงมาหมดแล้วขางเฮาได้ย่ายกินขันมาเนอะขางไม่จะละ ปีนาจาคือเป็นสันไว้ กับไหนจังไรมาปกตื่นกันว่า เตเป็นงูเหลือมห้าเตเป็นงูเห่า การนั่นกุ้ย พอเป็นงูเห่าก็หลูซักเปิ้นอยู่ หลูแกนแข็งอยู่ พอเป็นงูเหลือมก็หลูเปิ้นนอนคุดคุยเสียแลเปิ้กินเลย ไล่กินก็กินไล่กินก็ไล่กินอันนั้นก็จางยาค่อนทุกเทียงด้วย ซึกได้วันมื้อไหนจุ่มเลยสิมา ที่ได้ฟังที่ได้สติพี่น้องเฮาค่ะเงาลายที่ตั้งเงินปันมา ค้างลาดว่าเฮาเลยคอลึกซึกมาเนาะเมืองขางเดียวฟรีดอมดอนเดียวก่อนขอ ได้ค้างเขาลาดนะ เวกาตั้งเฮ็ดค้างซ้ำ กว่าโหได้เหลี่ยมกว่ายื้อได้เหลี่ยม ค้างใน อ่ำใจว่ามันไม่ใจมัน การนั่นกุยมันไม่ใจป้า ซึกไต เอส เอ็น เอ ดับซึกเจจากไตเหลียงก็เป็น ปีนอทั้งหลาย ปัญหามันเปลี่ยนไว้ มายื้อหลายปอกหลายกำ มาทุบแบบกองมองพี่น้องไตเหลียงเขา ตีนปิดตีนเล็บตีนถิบเป็นวิดีโอจะได้พี่น้องข้าปฏิยาม หลังๆมาเนี่ยก็เอาชื่อว่า พี ดี เอฟ เค พี ดี เอฟ จะได้จะได้เข้ามาตึกมายื้อ ข้างเขาเอาโดรนปั่น เอาเครื่องลงปั่นเอากล้องปั่น กุยกาในเจือนว่า พี ดี เอฟ ก็เป็นตัวไอ้ขางกำซื่อ ลายสื่อกันนั่น เยาก็มาตึกมายื้อแต่ได้เพียวได้ อินเฮียงใต้ในที่เราซิมว่าอย่าให้มันเฮียงใหญ่อย่าให้มันเจียนเขียง อันนี้เป็นการขังเขากำเหลียวปีนอทั้งหลาย กายหูกายตาหนีจากเรียนลิน เตเตบอกว่า ค้างดินหูน้ำกัดได้เหลียงมามีไรเหงเฮียงกองก็เฮียงคนก็ เย่าค้างซ้ำดีเลยเอาซึกหลงตานไหลตึก แต่ได้หอ เอสอันนี้ได้เหลียงออกตีนั้นไล่เอ นี่ปิวหามาปิวหา ยุทธศาสตร์แผนการลงเยื่องานอดีเพียวกันดีเนี่ย เขามีไหม เออเฮาสติลีลีพี่น้องเขาค่ะ อันเขามาจิ้มด้วย คือมันเจียมห้าคือมันจางห้า ลายปางไหนอ่ะ เขาก็เลยฮะ ก็นั่นแหละค้างมาลู่ตายทั้งลำเลยทั้งหลาย อันจะว่าใต้เหลียงหลูเนื้อหลูเลือดแต่ที่จานวันเมืองใต้เหลียงก็หันเอาเลือดเสียเลย ปืนเนื้อแผ่นดินเมืองกัน อันนี้น้ำกัดทหารคือได้เลย ค้างเขามาตายทั้งลำเลยทั้งหลาย เขามาจิ้มด้วยกือวานกือเจียมหลายปอกหลายก้ามหลายปัง อัมปีเสด็จถอยทอนปอกขึ้น แต่ในปีนั้น จะไล่ศึก เฮียงหลงเขาตึกกุ้ยมไล่ดีเลยใจหมอโอดีเลยใจโดรน ดีเลยใจคืงหลงเออ เฮียในคางเขาดีกว่าเพียงการมา พอปีน้องใต้เหลียง คู่หันจะได้เอาไว้ ให้ฟังให้สติวิริยะ ขางนอนห้ามหลูนอน ไก่นอนเห็นหลูนอน แต่ได้กินกันได้มันหนูเป็นจังไหนก็ยัง เพราะขางเย็นกว่าเขาก็ซ้ำนอนวันบ่ไหนได้ยากินอ่ะ เยี่ยงหมายเป้าหมายมันเนี่ยตึ้งเป็นเขา อะไรพี่น้องใต้แดงเนี่ยให้ฟังเอาสติ ค้างเนี่ย ปองว่า ไข่คาปีนั่น นะ ไข่คาปีนี่อำใจเครื่องไม้ที่ถูกต้อง เป็นเครื่องไม้ที่ดีเอาคำเดียวพี่น้องทั้งหลาย กูก็เลยพูดดี เอส เอ็น เอ เชนีอาร์มี่ดับซึกเจอจากใต้เหลียงเฮาค่ะ วันเมื่อไหร่ เฮามีลองฟังตื่นตัวอยู่กูขิงขาข้าวยามเฮาก็เนี่ยเฮาเป้ขางเลยสามก็ ตื่นอยู่รอดเลยตื่นอยู่ไร ปัญญาการซึกกันนั่นกุย ไทยลาดว่าความประมาทคือความตาย วิยาเขี้ยวในเด้ จางตาย ลมลามนั่นแหละ ก็ไหน คู่โดอยู่ดาสิต้งตื่นอยู่ดาสิสิงก้องเตียกกุ้ยอยู่เงาลายปุ่งจามสิงก้องเตียกปองว่าดูตั้งทางเฮียนหมดเนี่ยเขาได้อยู่รอดเขาได้อยู่ไร ผู้ใหญ่ก็หลง เอส เอ็น อี ได้เลี้ยงเนี่ยเขาก็หู้ซินะ กุ้ยไก่ดีรายการใครมาลาดว่า ปีดอเฮาคา อันตัวไปอยู่ในเมืองขัง หนุ่มไห้ใจยินใจยิงจะไหนเนี่ยอย่าไปวนว่าอำกว่าเฮ็ดซึกละ เกี่ยวนาซื้อไหนอยู่ในคู่ในเวียงอยู่ที่ปางที่เปี้ยงอย่าไปวนจังนั้น ให้มาเฮ็ดซึกใต้เหลียงอีก ตั้งลำเลยทั้งหลาย ป้อมมีซึกใต้เหลียงอ่ะเนี่ยสูดีแล้วเฮ็ดซึกขางสิมการลื่นสุดมาในดีไร เฮ็ดให้ไถนาเสียได้สร้างขวัญมันซึกขาง ดีไรเป็นคาที่เบอร์ดี กอบไหน อย่าไปผาดพุง อย่าไปผาดคือ โวผาดพุงเป็น เนื้อก้นผาดเจื้อเป็น จุดจุดจุดพี่น้องเขาบุญเนี่ย โลไลค่อนเฮี้ยงกันนะ เอาจ้ะฮะ เมื่อเสียนไปยามลานว่าอยู่จำเมืองลาก็จอยเมืองลาเลยว่าหันหลีเมืองลา เมื่อก้นเมืองได้ปอดหองปอดกลางหันหลีของเสียวขึ้นถึงใกล้เลียนเข้าเวียนเข้า ปันเฮี้ยงหูเปาโล อยู่จำอาซีก็ปันเฮี้ยงอาซีเลย หันหลีโคเขียวปันเฮี้ยงโคเขียว อย่าไปนอนรับนอนฝัน อย่าก็ฝันหันว่าเมืองได้ก้อนขอ เผื่อตื่นมากก็เป็นก้อขอมันจะก้อนขออีกครับก็ไหน อยู่จำจุ่มไหลก็จอยจุ่มนั่นอยู่จำ เอส เอ็น เอ เช่นนี้ได้เหลียงก็ ให้ลุกขึ้นมาเฮ็ดสึกกัน ปีนอทั้งหลาย การที่ได้ อย่าไปเปิดกัน เปื้อนน้ำมือน่ะเฮาหลูมือดัง เฮาหลูอ่อนไม่เฮ็ดอ่ะ ต่างจ้า วันในคุณเวียงมีปิญญามีหมาอ๋อหล่อนหุ่งเฮียนเขาซึ่งในห้า อันเป็นปอเมพี่น้อง ได้เอาอยู่ต้องเมืองขางซึ่งในให้คู่ให้ป่องใจโสดส่วนลาดในล้วน ให้มาฝึกผ่อนสอนการในใต้เหลี่ยง ซึ่งได้เป็นลองเกี่ยวมันใจลองหลีโกเลยลองตุกอีสังพอฝึกผ่อนสอนการสามเดือนหกเดือนเยาก็เกี่ยว มันดีโกหัง เป็นลูกกวนใจโกเลยเฮ็ดซึกแน่เอาสินดงใส่ฮะ ไผก็ย่อ ว่าโกได้เฮ็ดซึกเนี่ย สินดงปลาเตี้ยว่าสินดงห้างสามีน้ำหนัก นะนางยิงเขานุ่งกวนลงมาเร็ว กวนใจเขาก็พูดเอาสินดงนางยิงเสยอ่ะนะ ไอ้ใจขาลำไรไอ้ใจ ขาหลง ไอ้ใจ สักลายเดียมตัว สมาโกมัน เห็นไหม ไอ้ให้ไอ้ฮัดไอ้เขียนไอ้เสือไอ้เมีย จ้าเขาเนี่ยกุยกา ยินข่าวมาเนี่ยแข่งขาบอกว่า อย่าให้เลยเป็นอันมาลาเนี่ยอย่าให้เลยเป็น ให้เป็นผู้หัดหารให้เป็น ป้อซึ่งงาน เฮ็ดจุ่มอะไรก็เฮ็ดอย่าไปเปิ้กันวันเมื่อไรเปิ้นพ่อมน่ะดิผิวเขาเปิ้นห่างเฮียนน่ะดิ ห่อลำลุย ปีเราด้วยเจ้าคือเหมือนหนังคางเขาที่ไหน ดูคำยุยุยุก็เขาเอากองด่างที่ไหนกับบันพีดีเอฟไปแต่มาเหี่ยมเขาตาย กว่าหิมมือต่างก็แสดงมาพันเอา เขาหลูควันกันนะ นะ ย้อนเตียงเรื่องในพี่น้องเขายินหนึ่งว่า อิสราเอล มันมาตั้งเอาเมืองปาเลสไตน์อิสราเอลเนี่ยยามีปืนเนี่ยยามีเมือง เขาไล่มาเมื่อป่านอังกฤษนั่น มาเอาเนี่ยปาเลสไตน์เนี่ย เตียวกลางเมืองคนเนี่ย เออปาเลสไตน์ว่าขวางอ่ะฮะลูกไปเลยมามาเอาเมืองเขา ก็ไหนแหละสงครามหกวันเนี่ยปางตึกหกวันอันตบกันเนี่ยมุสลิมเขาไล่เมืองพี่น้องแล้วมันเวียดดีงามไม่ตบกันมัน มันอ่องปีเป็นไรย้อนหลามันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว พร้อมเสียงนิ่งปาก ตึกต่อตายพอปีก็หลอดเลี้ยวก้อนขอป้อมปีก็ให้ได้เบียนะ เขาว่าจะไหนคือคนอิสราเอล เออเขาคอนกันไรนั่น ใต้อย่างมีน้ำใจมีอะไรฮะ พอหาเป็นผู้มีปิญญาหาเป็นดอกตาลมรัดว่ามึงเรียนปิดปิดปอดปอด หาใครสัมหาใครจ้าหาใครก่อตั้งลงมองจึงจึงนั้นจึงไหน ป้อนแสนไปเมืองลาลาอย่าเฮ็ดกวนเปลี่ยนหลาย มันเป็นความสั่นเตียง นะอันนี้ย้อนถอนขึ้นอันนี้เต็มอุบะมันเป็นความสั่นเตียง ก็ไหนได้ป้ออ่ำมีเฮียงซึกเฮียงกองเฮียงกุนเจ้าเกาได้เฮ็ดสังไรแต่ได้อุ้มเมืองแต่ได้ปกป้องเมืองเลยให้กวนเอาแผ่นดินกระเย็น เปลี่ยนไร มีกองมีกลางเลยทิ้งเมืองเลยมันเปลี่ยน ฝากถึง ผู้ใหญ่คนหลง เอส เอ็น อี ได้แล้ว เมื่อได้ เจ้าเขามีดังขัดใจยุกยอกุมุน กุยกะเอ็มได้อยู่ปุงจำไหนตีไรตุ้งตื่นเสียได้แทง ตีไรขัดใจเสียได้แทง ตีไรจู้ซึกเสียได้แทง ตีไร คุยเอาคนนั่งทั้งหลายมาเฮ็ดซึกสร้างล่างให้ป่องใจว่าแผ่นดินเฮาค่ะ ยามถึงนี้แล้วเฮาเฮ็ดสั่งเฮาคือหัง คนไทยอันอยู่จำ เอส เอ็น อี ได้เหลียงอย่าเฮ็ดงูเหลือมโหลเป็นงูเห่าอันอยู่ในเมืองขางอย่าเป็นเต่าอย่าไปก้มหูบันเปิ้นเสให้มันมาถือกับพ่อกับพ่อจังนะให้มาควันกันมาห่มกันมาพร้อมเลยจอยกันใน เอส เอ็น อี เชียนได้เหลียงเฮาขาดอยู่ดีแล้วเนี่ยให้เป็นตุ้มดุมให้แข็งแข็งเนี่ยจังไรเตียกนึงเนี่ยว่าอิสราเอลอยู่ในวงการมุสลิมเขาอยู่ไรจังหนึ่งเฮาอยู่ในวงการผู้เขียนปอขอบตัวเขาเฮาเลยอยู่ไรเฮาเลยเป็นซึ่งเฮาเลยเป็นก้อนหินน่ะตามือทุบเตียกอย่าเป็นลิ้นใหญ่ง่ายจังนั้นปีเนาะทั้งหลายอันนี้ก็ฝากไว้ลองค้างเอาหน้าตื้อพีเดียเสียยื้อซึก เอส เอ็น อี ได้แล้วผู้ที่ขึ้นผู้ที่ยึดอันเพียวอะไรเช่นนี่เวฟเขาก็ลงไว้มือว่าก็ลงไว้พี่น้องทั้งหลายสืบเสียแล้วครับว่าด้วยหมายสอง TNLA ที่ปกป้องกดขายน้ำพักกาสืบกว่าเฮ็ดสังลาปีไข่คาปีค้างเดียวก็ไว้ทีละ TNLA ใจถอยเจ้าวีวีก็นั่งละล่ะหูน่ะนั่นแต่ตับจุมหาจุมหกมาอยู่เฮ็ดสังลาเมืองได้หลงเมืองเมืองค้างสู TNLA ได้แต่เขายังมีเมืองตีต้าก็ดีมีก็ดีเขาเป็นคนในเมืองใดเจ้าคือในเมืองเขาค้างได้แต่อ่ำใจเจ้าคือในเมืองเขาเขาหลงเมืองเมืองขางเลยอันนี้เขาหลงกับไหนข่าวว่าป่าทำไม้พุ่งด้าพุ่งจบลาดว่าอันค้างเขามาตังลุ่มตังซาอยู่กว่ากดขายซะไหนอันทุลีเป็นทุลีอยู่ที่ไหนได้เป็นนาทีอันเฮาตุกย้อนไว้แต่ได้เป็นเมืองลอยเฉียนเฮาวันตั้งน่ะค้างนี้ได้ค่ายมันเนอะนับปอกป้อมไล่เฉียนเขากว่าย่าเปียจิกหลานห้ากับปดไปจอมปิวห้าย่าเป็นลุงห้าปีนอนอะไรก็ไหนปัญหาเปียสนาเนี่ยตื่นตีไรตอกแตกกันตื่นตีไรยำกันเฮ็ดสังลา TNLA ลาเดลาเสียป้อมปิกซบปิกกว้างไม่บอกว่ากวนมีหมาออเลยอ้วนหันว่าอ๋ออาจองว่ากดขายน้ำพักกาเสียนวีมันเป็นเสียนดังลงเนี่ยแต่ได้เข้าเล่าไก่แต่ได้โต้ต่างขนมตั้งกินเนี่ยแต่ได้เก็บขอนเงินเงินมันเป็นต่อหลอดลงอันหนึ่งแต่ได้หล่อเลี้ยงตับซึกแต่ได้เป็นอินเชียงลงวันตั้งนานเนี่ยหล่อได้เสียนดังในผู้มีปัญญาเขาหันนี่นั่นก็เนี่ยว่าอ๋อมันเป็นการเงินลงเนี่ยปีไหนไอ้ค้างเนี่ยไอ้ไข่คาปีเนี่ยที่เขาว่าไข่คาปีเนี่ยมันใจเครื่องไม้สุกเว้ยแต่มันดีย้อน มันยามเป็นคน จอยอินจอยเฮียงเทียนไอ ปีหน้าทั้งหลาย เทียนไอเขายามมือพึ่งพ่อสอนการดีเมืองขางเลยเฮ็ดวันปวดอีตั้ง จอยกองจอยกลางซื้อไหน เมื่อยวนเอฟซี ขางวันหูพี่เราคดีตรงกัน ว่าเดี๋ยวมาใครขึ้นซื้อไหนเนี่ยมันจะว่า ขางกันนั่นกุยยามจอย เทียนไอ เอฟ พี พี โคเขียวอันให้ยังห้องเอาจุ้มเฉียนอีเขามาฝึกผ่อนสอนการแสดงปันกองปันกลางก็มี เวลาลิงสุดมาเหี่ยมตายไปโคเขียวนับปอกก็อะไรมาได้ไปในเมืองอยู่ห้าภายใหม่จีล่างห้า เอาหมากลงยำตายที่ตีออดห้า เออเพราะว่ายอมตายปันเปื้อนทุบในก็ ปล่อยไว้ก่อนไปไปห่างเวลายามเดี๋ยวในคนนี้ ใครลำรวยขางมันนะ ขางในเฮียงกองเฮียงครึ่ง ใหญ่ไว้ กุยกันไล่เฉยเฮ็ดเดี๋ยววันมันได้เมียนห้าเมียนห้าพี่น้องข้าก็วนเลย ตับมันตับกดขายน้ำพักกามันซ้ำเมียนพละ ขางยี่แรงจะเขียนอะไรเอยี่แรงก็ไม่ขางยี่แรงสักขางที่ถอยถอยนะ ปัญหาของจุ้มในก็ต้องมีเอาไว้ เกกันไปไร เออที่ไหนมันดีกว่าเย้าซึ่งหือนี่เปิดด้วยขาพี่น้อง ลีอาไม่เขียนเอได้มันลามาตกในเมืองมันตกในนาทีมันวะที่มันใคร นะ ขางในมันลาว่า ข้าชิน เชียนบี ปองว่า ปองว่าขังในเมืองใด ขังในจิตใด มันยังลาจึงนั้น เทียนเอได้มันติดตีเมืองเหมือจึงอยู่กับผู้ มันได้หักหลังเจ้าผ้าป้านจริงเจ้าผ้าเมืองนำสันให้เขาข้าของปอง อันจับจอมผิวใดขึ้นมาเป็นเหลืองเขียวแดงอยู่วันเมื่อใดเนี่ยเป็นเจ้าป้านจริงเจ้าผ้าเมืองนำสัน บอกว่าเทียนเอเขาได้มาหักหลังเจ้าผ้าใช่ก็ตีจอมผิวใหม่ก็มีเนี่ยเสียนปลายใกล้ละ เออคนหลงเฮ็ดใบเมียวหลอนมาขึงให้ไล่ จอมหนังอาถางใจมี เว้ยนางคือเด็เป็นนาตีกัดกัดเย็นเย็นเลยพวกปองไอเต็มดีเต็มทั่วนั้นหลู่ล่ำรวยแบบ ขางเห ปัญหาในพี่น้องทั้งหลาย เป็นปอกกำหนึ่งกำสองกำสามปอกได้เป็นปอกกำสี่เอาปัญหา อ่างผู้เดียวมันได้เตียกอยู่เว้ยเพราะเขาขาดด้วย มีเสียงดังเดียวคางลงมือขึ้นป้อมมือขึ้นเอาที่ไหนดีมั้งที่ไหนดีมั้งแน่มันมีคนอยู่ด้านหลัง เผยในพี่น้องขาดได้คู่กัน เวกา เจียงเนี่ยเมืองไทยมันละครเจียงเนี่ยมันไปสุด ปุ่งเตียกมัน เออเป็นทางอะไรก็เข้าในมือนะ ปุ่งเตียกมันขังมือ จุ่มบ้านให้เนี่ยที่ได้วางกองมันวัดหนึ่งป้อมวางกองก็ตาย พอตายก็ที่แล้ววิ่งเงียนมือ เฮ็ดสังลา อันนี้จังผู้เขียวลามจะถ่อมนี้ ค้างในเตียนตึกหุบซึกมันไหลตับเหยดับหลงกดขายน้ำพักกะเฮ็ดสังเลยปอกค้างอยู่แล้วโคเขียวดีอยู่เลย ปอกคุบก้อมนอมอยู่ได้นะกูจะกูลองมือเหลียวไรเวลาปอกค้างอยู่แล้วคุบก้อมนอมนี่ก็ไหลวันตั้งนานโคเขียวก็ตื้นเลยถอยตื้นเลยถอนตื้นเลยไป ปีนอทั้งหลาย น้ำกัดไล่ตึกเปลี่ยนการซึกอันยืมมาในเฮาหันใน โคเขียวในครึ่งหนึ่งของเทียนอีเขาก็มี เออในนี้ไม่ใจบุญดาโคเขียวโคเขียวว่าถูกได้พึกพ่อนให้มันกัดเขียนนี่นี่ อันจะว่าเป็นลำรวยโดนปล่อยหมากลึงป้ายหันตั้งเมือง เสียนเวีย เมืองหยอ เมืองเต็มฮะใช่ไหม เออนี่ก็อันลาดให้จังแต่ก็เฮามีให้มันกัดเขียนไอ้อิน ป้องว่า ปอเทียนไอ้เขามังค้างเยาอ้าว แก่กันเยาอ้าวโคเขียวที่ไรมืออยู่วันให้ เขาหลดด้วยหันตั้งนามันไกลจังเลยกันหนึ่ง แก้ปัญหาที่ค้างก่อนสองมาในโคเขียว พักตูดีเออสิบกว่าน้ำมันไหลอยู่อะไรยินเป็นจ้อ เออหัวเขาเขียนว่าพี่เขาน้องเขาอาเขาหู้เขาลองนั่นได้พาเป็นปีพาเป็นน้องพาเป็นปีอายเขาหู้ นาทีถมนาทีซ่อนนาทีก็ว่ากันไงเปิ้นม้วนเหมือนเฮากัน เปิ้นก็ตึงม้วนว่าว่าตาเจ้าคืออย่าใครมาอื่นเฮาเลยเมื่อวันไหนเปิ้นก็ได้ว่าจังไหน นาทีซ่อนเขามาอยู่ทางน้ำค่ำเนี่ยเปิ้นก็เลยเอาความที่ได้ใจขึ้น ลีไม่เจอวันตั้งนาน สึกได้ครับปีละอะไร เออก็ไหน วางแผนผิดชีวิตเปลี่ยน อ้วนว่าคือเจ้าเก่าเป็นผู้เขียน หาห่อหาลืบหารวยอำเป้ก็ห้องเพิ่นมามัง ลินสุดมากวางปูกวางปลา จ้า กวาง อ้วนหลังกองบอกบอกสัก มีที่ปอง ซุ่มเยี่ยวซุ่มแทงซุ่มซุ่มหาบ่แห้ง เว้ยแต่เลยถึงมาขับตอนนั้น เปิ้นเอเกลิตีขานขี่ไออีก่อนตีถอยห้าอำถอย ตีมาตั้งลุ่มอยู่ห้าจึงเลยไล่เลยกดขายน้ำพัก ปีน่าอะไร เออในก็เงาลายอันเป็นอยู่กันแล่อันได้สิบกว่า เพราะกูก็ถอดมีลีเนี่ยอำใจการข่าวกุ้ยเป็นการทัดสังลองอันตีเป็นกว่าแล่อำเป็นกว่า เป็นกว่าไรนั่นหลายเปอร์เซ็นต์อำเป็นกว่าไรซ้ำ กาหือ ฝากแชร์เป็นเพียรายการเมื่อได้เมื่อสุข